ดราม่าร้อนแรง เพจดังปูดข่าวที่ถูกชาวเน็ตสงสัยไม่หยุด กรณีผีน้อยยกขบวนเก็บผ้าหนีจากบ้านทรายทอง ทราบว่าสาเหตุมาจากพ่อของลิงกังนั่นเอง กำลังฮือฮาแรงสุดๆสำหรับข่าวลือที่กำลังแพร่สะพัดในโซเชียล หลังมีรายงานว่าผีน้อยพร้อมด้วยผองเพื่อน ที่ได้ตัดสินใจเก็บผ้าหนีออกจากบ้านทรายทองของหมอลำสาว อย่างกระทันหัน โดยสาเหตุที่แท้จริงยังไม่มีใครยืนยันแน่ชัด แต่สิ่งที่วงในพูดกันคือ เกี่ยวข้องกับเรื่องนินทาตาเถิก พ่อลิงกัง ที่เป็นชนวนเหตุความวุ่นวายในบ้านครั้งนี้ แหล่งข่าววงในเผยว่า ความสัมพันธ์ในบ้านทรายทองช่วงหลังมานี้ เต็มไปด้วยความตึงเครียด ผีน้อยและเพื่อนๆ ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่หนักหน่วง ทั้งการถูกจับตามอง ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากหลายฝ่าย จนท้ายที่สุดพวกเขาจึงตัดสินใจ ออกจากบ้านทรายทองแบบสายฟ้าแลบ โดยไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้าทำให้ชาวเน็ตและ เอฟ ซี ของหมอลำสาว ต่างตกใจและพูดถึงกันอย่างหนักหน่วง
แฟนคลับหลายคนออกอาการสงสัย และแชร์คลิปเบื้องหลัง พร้อมข้อความว่าเกิดอะไรขึ้นจริง ๆ หรือ และผีน้อยนี้ช่างกล้าหาญแบบสุดๆ ขณะที่อีกฝั่งก็พูดกันเบาๆว่า เป็นเรื่องนินทาและความเข้าใจผิดที่ทำให้เหตุการณ์บานปลาย เสียงของชาวเน็ตที่พูดถึงเรื่องนี้ว่า แสดงว่าที่บักเถิกโพสต์คำคมการนินทาวันนั้น ก็เกี่ยวกับผีน้อยนะสิ ต่อหน้ายิ้มหวาน ลับหลังนินทาฮ่าฮ่าวงนี้เห็นแต่ละคนคบไม่ได้หาความจริงใจยากยากใส่หน้ากากเขากันต่อ หน้าพูดดีๆ ลับหลังดูๆแต่ละคนน่ากลัวด้วยนะ นินทาเป็นเรื่องปกติ แต่เพื่อนที่อยู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาสำคัญกว่านะ และมันห้ามไม่ให้ผีน้อยแฉมันได้ด้วยหรอ แยกตัวออกมาแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนกันอีกต่อไป แล้วไม่มีสัจจะในหมู่โจรพร้อมหักหลังตลอดเวลา ข้อความต่างๆบนโซเชียลที่มีทั้งคนสงสัยว่าเรื่องจริงหรอ และคนที่แอบเห็นเหตุการณ์ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผีน้อยนี่สุดยอดจริงๆ ในความปากกล้า มีหน้ากระเด็นออกจากบ้านแบบด่วนๆ แต่ก็สงสารที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ไม่เพียงเท่านั้น กระแสข่าวลือยังแรงจนทำให้เกิดการแบ่งฝักฝ่ายในหมู่ชาวเน็ต บางส่วนออกมาปกป้องผีน้อย และผองเพื่อนว่าเป็นเหยื่อของการนินทาและความเข้าใจผิด ขณะที่อีกฝ่ายก็ตั้งคำถามถึงความเหมาะสม และวิธีการจัดการเรื่องราวในบ้าน จนถึงตอนนี้ยังไม่มีคำชี้แจงอย่างเป็นทางการจากผีน้อย หรือบ้านทรายทองเลย แต่ดราม่านี้ถือว่าร้อนแรงที่สุดในรอบปีอีกเรื่องของคนในวง แฟนคลับต้องจับตาดูกันต่อไปว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไร และผีน้อยจะออกมาแฉอะไรหรือไม่ หรือว่าจบกันไปดีๆ แต่กระแสข่าวลือยังแรงสุดๆ ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับจึงต้องจับตาดูกันต่อไปครับ